คนอะไรไม่รู้โคตรน่ารักเลยพี่
พี่ชวนเขามาดูหนังกับผมได้ปะ
งั้นเอางี้
พี่ครับ ไปดูหนังกับผมสักรอบครับ
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับญาติแล้วนะครับว่า จะให้ถอดเครื่องช่วยชีวิต หรือว่าจะให้ไปเองครับ
แม่เข้ามาเมื่อใด กาบหัวใจเป้าก็ขึ้นมายังเก่า
แล้วตุ๊ปปี้ฮู้กับเจ้าว่าตอนเนี้ยไอ้ไปอยู่ที่ไหนเจ้า
ถ้าลุงปี้มาเกิดแต่ชมพู่จะไปขอหวยที่ไข่แหม
ยายังจำสัญญาที่ให้ไอ้ไว้ได้มันก่อน
วันนี้ยาจะแต่งงานแล้วนะ
บางทียาอาจจะไม่มีโอกาสทำตามสัญญานั้นแล้วก็ได้
เขาไม่แต่งกับเฮียแล้ว เฮียไม่เข้าใจอ่ะ
รักอยู่ที่ไหน จะไปหาว่าที่จะได้มันมาต้องเสียอะไร
ทำไมถึงกลัวคนจะลืมมึงอะวะ
ก็อยากให้มีใครบางคนอะ จำเรื่องผมได้บ้าง
กูอยากจะเตือนมึง ว่าแต่งงานเนี่ย มันแค่เริ่มต้นเว้ย
ที่ใดหรือมัน
แล้วพี่มีแฟนยังอ่ะแอบชอบเขาเหมือนมึงอ่ะพลอยล่ะ
ไม่นุ่นล่ะ
ไม่
ผู้หญิงปะเนี่ย
ไม่
เฮ้ย
จะฮักกันอยู่ด้วยกันไปจนตายมันบ่มีหรอก